ก็จะไม่มียอด โผล่มานะครับ ลักษณะนี้ก็คือใบตันนะครับ
ตอนนี้นะคะเรา
โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับจะมาหาความรู้ หลายๆอย่างนะครับ สวัสดีครับ
หายแล้ว
หายแล้วเอา
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ เรากำลังทำการ วางกล่องนะครับ กล่องเลี้ยงผึ้งนะครับผม เราก็จะขุดหลุมนะครับ แล้วก็
ไม้กระดาน
เป็นเขาเรียกเสาตั้งนะครับ เป็นเสาตั้ง กล่องผึ้งนะครับ กล่องเลี้ยงผึ้งนะครับ แล้วก็เอาดินถมนะครับ กดให้แน่น
นอนยังพ่อ ลองพึ่ง ลองดีมากเลย ลุงใครทำให้
นี่คือกล่องผึ้งครับผม
ลองพึ่ง
กล่องนี้เราทำเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กล่องเลี้ยงผึ้งนะครับ สนใจติดต่อนะครับ เรารับ ทำกล่องผึ้งนะครับ เพื่อนๆมีพรีเซนเตอร์ด้วยครับ เมื่อเราตั้งเสาได้เรียบร้อยเราก็จะ นำกล่องผึ้งนะครับ ไปวางข้างบน นะครับผม หลังจากวางนะครับก็ตั้งให้ดีๆนะครับอย่าให้มีการ เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับอาจจะทำให้หล่นได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะนำ กระเบื้องหรือสังกะสีนะครับมาวางทับข้างบนเพื่อ ทำร่มให้กับผึ้งนะครับเพราะเขาชอบ ในพื้นที่ร่มๆหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำกระเบื้องนะครับมาวาง ทำร่มให้กับ กล่องผึ้งนะครับ ครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จ
สมบูรณ์
กระบวนการเสร็จขั้นตอนนะครับ การวางกล่องผึ้งนะครับ โอเคครับเดี๋ยว พอผึ้งมาอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ่ายให้ดู